สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววงศาศรีจันทร์ค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำแผนก ไอทีของเราค่ะหรือแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ก็เดี๋ยวเราเชิญ ชมแผนกได้เลยค่ะเชิญเยี่ยมแผนกค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็น ครูประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะคนที่หนึ่งค่ะอาจารย์จักรพันธ์สว่างวิทย์ค่ะ เป็นหัวหน้างานสาขาค่ะส่วนคนที่สองค่ะ คุณครูนิสายชนบุญมากหรือคุณเนยค่ะ คนที่สามก็เป็นครูอังคณาอินทุภูติค่ะครูปิ่นค่ะแล้วก็คนต่อไปค่ะเป็นครูอโนมาโนตาปีค่ะคือครูนุ่นค่ะและคนสุดท้ายคือครูพิเชษฐ์โกแสนหรือครูโด่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วเราก็เชิญเยี่ยมเข้าชมแผนกของเราได้เลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นใบรับสมัครงานนักศึกษา ของแผนกของเรานะคะ แล้วก็จะมีมุมวิชาการหนังสือต่างๆค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสมุดบันทึกฝึกงานสำหรับ คนที่ฝึกงานระดับชั้นปวชสามและปวสนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแฟ้มประวัติของนักศึกษาและเกียรติบัตรต่างๆของนักศึกษาแผนกไอทีเราค่ะ ก็จะเป็น รูปถ่าย ของนักศึกษาที่เรียนจบไป แล้วนี่ก็จะเป็นผลงานของพี่ๆปวส ที่เขาทำ ค่ะและนี่ก็เป็นถ้วยรางวัลที่แผนกเราได้ทำกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยค่ะ ก็จะมาดูห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ค่ะ ห้องนี้คือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องที่หนึ่งค่ะ แล้วก็มาดูห้องต่อไป นี่ค่ะ คือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องที่สองค่ะ หรือเรียกว่าแลบสองนั่นเองค่ะ โดยผู้ดูแลเป็นครูอโนมาโนตาปีนค่ะ หรือครูนุ่นค่ะ ก็ห้องต่อไป และนี่ค่ะ คือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องที่สี่ค่ะ หรือว่าแลบสี่ค่ะ โดยผู้ดูแลจะเป็นอาจารย์จักรพันธ์สว่างวิทย์และอาจารย์พิเชษฐ์โกแสง หรือครูโด่งกับครูเอนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ห้องต่อไปเป็นห้องงานศูนย์ข้อมูลค่ะ โดยจะมีครูโด่งดูแลอยู่ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับปรุงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและระบบบริหารจัดการเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตของวิทยาลัยของเราค่ะ การติดตั้งระบบสัญญาณ ไวไฟ และสัญญาณครอบคลุมทางวิไลครูพิเชษจะเป็นคนรับผิดชอบค่ะ ก็ดิฉันก็ขอ แนะนำแผนกของดิฉันจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ